ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือมาอีกแล้วนะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือจะมาสอนโหลด Free Fire Advance หรือว่า Free Fire Beta ที่ทุกคนถามมาเยอะแยะนะครับเนาะว่า ดาวน์โหลดได้แล้วหรือเปล่าพี่นะครับทำไมผมเข้าดาวน์โหลดตอนนี้ยังไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าสามารถดาวน์โหลดได้ตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปแล้วนะครับเนาะวันนี้นะครับอาจจะมาช้านิดนึงนะครับ แต่จะมาสอนดาวน์โหลดแบบละเอียดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากดาวน์โหลดหรือว่าอยากเล่นหรือว่าอยากใช้เพชรแบบไม่จำกัดอยากเป็น จี เอ็ม นะครับเนาะในเกม Free Fire นะครับทุกคน Free Fire Advance ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าถ้าเราโหลด Free Fire Advance มานะครับเนาะข้อดีมีอะไรบ้างนะครับก็คือ หนึ่งเลยนะครับเนาะเราจะได้รู้ล่วงหน้านะครับเนาะสองเลยนะครับเราก็จะได้รับเพชรแบบฟรีๆนะครับสามเลยนะครับก็มีสิทธิพิเศษนะครับที่แบบว่าเราจะสามารถซื้อของได้แบบไม่จำกัดนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Free Fire Advance นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นง่ายๆนะครับเนาะก็คือเป็น จี เอ็ม หนึ่งวันนะครับเนาะหรือว่าเป็น จี เอ็ม สอง สัปดาห์ได้นะครับเพราะว่าจะสามารถเล่นได้สองสัปดาห์นี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Free Fire Advance นะครับและหลายคนถามมานะครับเนาะว่า Free Fire Advance นะครับเนาะเมื่อดาวน์โหลดไปแล้วนะครับเนาะจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับ Free Fire ตัวจริงหรือเปล่านะครับเนาะอันนี้ขอตอบได้ตามตรงเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันคนละชิ้นส่วนกันหรือว่าคนละเกมกันนะครับเนาะอาจจะเป็นชื่อ Free Fire เหมือนกันนะครับเนาะแต่มันมี Advance นำหลังนะครับทุกคนก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่า Free Fire นะครับก็คือ Free Fire นะครับ Free Fire Advance ก็คือเป็น Free Fire ทดลองที่แบบว่าไม่ได้เกี่ยวกับตัวจริงนะครับเนาะเป็นแค่ Free Fire อีกอันนึงนะครับที่จะเป็นการ test นะครับเนาะเพื่อเข้าไปในระบบนะครับส่วนคนไหนโหลดไม่เป็นนะครับเนาะทำตามนี้แล้วกันนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับทุกคนนี่นะครับขั้นตอนแรกนะครับก็พิมพ์คำว่า Free Fire Advance ได้เลยนะครับของจริงต้องขึ้นอันดับแรกเสมอนะครับเนาะและจะขึ้นว่า Garena นะครับเนาะนี่เลยนะครับและเป็นโลโก้ Garena นะครับเนาะ เอฟ เอฟ Garena นะครับเนาะ .com อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่า เอฟ เอฟ Advance เอฟ เอฟ Garena .com นะครับทุกคนและที่สำคัญนะครับเนาะก็คือ มันมีไวรัสเยอะมากนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่ขึ้นเหมือนพี่นะครับก็เรียกได้ว่าไม่ต้องโหลดนะครับเพราะว่าบางรุ่นไม่รองรับนะครับเนาะโดยเฉพาะ iOS ไม่มีให้โหลดแน่นอนนะครับเพราะว่าจะสามารถโหลดได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะครับเนาะก็จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนเมื่อจิ้มเข้าไปแล้วนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากสมัครหรือว่าอยากดาวน์โหลดนะครับเนาะก็คือยังไม่รู้จะสมัครนะครับเนาะพี่สอนสมัครไปแล้วนะครับเนาะชื่อคลิปนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นสอนดาวน์โหลด Free Fire Advance นะครับแต่วันนี้ถ้าคนไหนสมัครแล้วนะครับเนาะก็สามารถล็อกอินได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Facebook หรือว่า Google นะครับเนาะก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนเมื่อทำตามนี้เสร็จแล้วนะครับเนาะมันก็จะมาโผล่หน้าดาวน์โหลดเลยนะครับก็โคตรจะง่ายเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเลื่อนขึ้นมาก็จะเจอโค้ดนะครับทุกคนแล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับเนาะก็จะเจอทางด้านของการดาวน์โหลดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะง่ายๆเลยนะครับโคตรจะง่ายนะครับและอย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะคนไหนมีสิทธิ์ดาวน์โหลดคนนั้นนะครับจะได้โค้ดนะครับอย่าทิ้งโค้ดตัวเองให้คนอื่นแล้วกันนะครับเพราะว่า อันนี้นะครับเนาะโค้ดสำคัญมากๆเลยในการเข้าเกมนะครับเพราะว่าไม่มีโค้ดไม่สามารถเข้าเกมได้นะครับทุกคน เราเริ่มดาวน์โหลดได้เลยนะครับเนาะการดาวน์โหลดนะครับก็ถือว่าประมาณห้าร้อยเมกเองนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเมื่อดาวน์โหลดมาแล้วได้ตัวเกมมาแล้วนะครับไม่ต้องลบตัวเกมเก่าออกนะครับเนาะไม่ต้องลบ Free Fire จริงออกนะครับเนาะสามารถติดตั้งและเล่นเกมได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Free Fire Advance นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากดาวน์โหลดมาเล่นนะครับเป็นเซิร์ฟทดลองเท่านั้นนะครับเนาะและไม่ใช่ว่าจะเล่นได้จริงตลอดกาลนะครับเนาะก็คือจะสามารถเล่นได้แค่ สิบสี่ วันเท่านั้นนะครับทุกคนและอยากรู้อะไรใหม่ๆนะครับเซิร์ฟ Free Fire Advance จะให้คำตอบได้แน่นอนนะครับเพราะว่าจะอัปเดตของใหม่เข้ามาทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าหลายคนยังไม่รู้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะนี่เลยนะครับเมื่อเข้าเกมมาเปิดเกมมานะครับก็รอให้มันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับเนาะอาจจะไม่นานนะครับส่วนหน้าตานี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าเราสามารถจิ้มเข้าไปแล้วก็กดกลับออกมาได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็กดกลับมาได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะจิ้มเข้าไปแล้วก็กดกลับมาได้เลยนะครับสำหรับเล่นในมือถือนะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะง่ายๆเลยนะครับแล้วเราก็มาตั้งชื่อนะครับเนาะส่วนพี่ก็จะชื่อแบบว่าเหมือนช่อง YouTube เลยละกันนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะเข้าเกมได้แล้วนะครับเพราะว่ามันจะให้เราเลือกนะครับเนาะอันนี้เลือกเป็นอันสุดท้ายละกันนะครับผู้มีประสบการณ์นะครับทุกคนก็คือถ้าเราเลือกอันแรกมันจะสอนเรานะครับแต่ถ้าเราเลือกอันสุดท้ายมันจะไม่สอนเรานะครับแต่ดูเหมือนจะเข้าเกมได้นะครับแต่ยังเข้าไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่า จะไปคาโค้ดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับทุกคนต้องมีโค้ดในการเข้าเกมนะครับส่วนเรื่องโค้ดนะครับเนาะพี่แจกให้แล้วนะครับเนาะและวิธีสอนหาก็สอนหาให้แล้วนะครับเนาะก็โคตรจะง่ายเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับใส่โค้ดไปได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นโค้ดของพี่นะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับทุกคนเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถเข้าเกมได้แล้วนะครับเนาะก็ถือว่าเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็เข้ามาเล่นเกมได้แล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรสุดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเมื่อเข้าตัวเกมมานะครับมันก็จะมีให้ล็อกอินต่างๆนานานะครับและรับของอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับเนาะเป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับเนาะถามว่าเรารู้อะไรบ้างนะครับในการอัปเดตเข้ามานี้นะครับหนึ่งเลยนะครับสิ่งที่ทุกคนจะรู้นะครับก็คือ skill ตัวละครจะมีการปรับเปลี่ยน nerf หรือว่า buff นะครับเนาะแล้วก็สองเลยนะครับเนาะใน map นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะสามเลยนะครับเราจะสามารถรับของฟรีๆได้นะครับเนาะและสี่เลยนะครับเนาะเราใช้เพชรยังไงก็ไม่หมดสักทีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เรียกว่าเซิร์ฟ Free Fire Beta หรือว่าเซิร์ฟ Free Fire Advance นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่าหลายคนยังไม่เข้าใจนะครับทุกคนนี่นะครับเดี๋ยวพี่รับเพชรให้ดูดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่เชื่อกันนะครับเนาะว่ารับเพชรมันรับได้จริงๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถรับเพชรได้จริงๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็รับได้จริงๆนะครับสำหรับการรับเพชรนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับรับได้แบบรัวๆเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรนะครับเนาะก็มีประมาณนี้นะครับเนาะส่วนเรื่องอื่นนะครับพี่ขอเป็น อี พี หน้าแล้วกันนะครับเพราะว่า อี พี นี้นะครับเนาะมาสอนโหลดก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว อี พี หน้านะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาจัดเต็มแล้วกันนะครับอยากรู้อะไรคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่แบบว่า จะมาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับเนาะว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนใหม่บ้างนะครับเนาะหรือว่าอะไรนะครับที่แบบว่ามีการปรับเปลี่ยนนะครับและอย่าลืมนะครับโหลดข้อมูลตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับหรือว่าโหลดทรัพยากรตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่โหลดตรงนี้เราจะไม่สามารถเล่นได้นะครับทุกคนก็คือโหลดทรัพยากรตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ประมาณ สามสิบแปด เมกเองนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นการโหลดเพื่อเข้าเซิร์ฟนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าวันนี้นะครับพี่คิดว่าพี่สอนแบบละเอียดแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สบายไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ต้องฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับและคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาสอนหาเพชรจากเซิร์ฟ Free Fire Beta ไปเซิร์ฟจริงแล้วกันนะครับมีคนสนใจหรือเปล่านะครับถ้ามีคนสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย